สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พ e> okay. ี่น้องมากินโ้เขาเลี้ยงน้ำกันปิ้งปลาทูเลยพ่อแม่พี่น้องปลาทูใหญ่ตูใหญ่ปลาทูแปะนะตับหมกทั่วสุดยอดพ่อแม่พี่น้องมาๆเข้ามากินน้ำกลั่นเอมซีตับหมกทั่วค้นละถ้วยเดยผู้หนึ่งหมักส้มคู้นึ่งบุมหมักส้มแต่น้อยหมักใส่หมึกเล่นเด้บัวบ่ากันเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดอนไปเดินมันหมักไปหมักมคอยหมักสก่าซุงเอ้เสรษจหอน้อสบายดีเออสบายดีสบายดีพี่น้องมากินข่าวน้ำกันเดอพี่น้องปิ่งปลาทูตลามะมมาวงน้อยมาักกิชอมาเป็นหอ เอ้ยมาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องแซ่บดีเลยพ่อแม่พี่น้องเขาบ่วงน้อยเด้อ Wow. Ừ. Rồi nói một nói nói thân là nội, nội, suốt đó, hả? nội cái lại đã xem nói đại đại thù đặc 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 thù คุณมากินสมใช่สมทำงานแล้วบางหนึงห่งปลาอันนี้แพ่งไม่เปน็นหรอสามตัวเกูเดียน อยากขาวป่ด้กินข่าวแต่แต่ชิเอดตรงเนาะข่าขาวีิตเอตรงปลานยังใหม่เลยิมีมัขาวจำตัวกินกับอกันตมาเด้อเอฟซีทงังยุโรเด้อ ลูกร้านลูกร้านเย็นดอนจอรนแต่นี่พอดอนได้เลยอีกชิบีินี่ะเห็นจอร์นอ่ะอปันน่ะ แล้วลองยุบเสร็จปะตับก็มีกลางตับน่งมันกระเซ็ก็กระเซามาวันเขามันเกินได้เข้ามา ีป่าเนี่ยแซ่บนะคุ้ม,มลัำอืำ ทาตนะัวนะแต่ข้าเข้าจากโมงเช้าชิโนะมง,ง,ขงขึ้นทกคำใครจะห็ดเวียยผมองไปเนาะมูสูกินข้า อืมเข้าไปอยู่แป๊บๆปเยอนะมาเด็กอืม,อม แงปลาแข่งๆปลาสามตัวซาซองโดแงนะแต่ว่าอยากโอ้ยโอ้ยมมงวันเลยบินจับปวดหัวกูนะน่าทำใหีหัวก่อนเบบมาบุส่เกือบเนีหัวก่อน ปิดด้วยหนึ่งกระปิ๊บผมก็มต,ตำถั่วก็ไม่บเป็นน่องแซ่บ ทั่วไม่แมนเลยเหรอมังได้เก็บมาเดินทำง,งามงามาแลา้วอ๋อดุยฮู้นะซีนมันผงแมงเลยหรอกขาวจุ้กมกูนป่านาินี้ก็กรรมัดแฟนก็กรรมัดป่านิี้ก็เสีบ,บามากักที่มันดนุนกับอกเปนเ็นตะกิน เห็นมันโดนซีนมันคือลวกเนไงเห็นมันเห็นอาม่าใหม่ใครอยู่ไปพอดีดาวในกะีฮามากเห็นยูดีมีแหงไลยจ้ะ คุณคนนี้บอกไปคือสิหลไปีอยู่สิบเดียไป server Nâng nó กี่มันก็แซ่บเด็ดปลากรมมันดำเฮ้ยขอโทษทีมมโมไปปั่นปั่นตุนกินข้าวทุกเช้าไม่ได้อดพันนะ่ะ trên chút trên trên họ nhỉ, trên này trên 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 Khâm khâu chắc xem bộ xe của mẹ cái nó Ăn cho lên tôi tụi. Tụi cho lên xe xếp. ơi khâm bao ơi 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 กับโบกินได้ปลาทูปลาอย่างแล้วบบมีไก่อก่แล้วกันอยากกินไก่ยี่น้อยบ้านเขากินน้อยแกงหรือไมกินแต่ไก่หูกเส้าค่อยองไก่

うん。うんうん แต่ต <c oughs> <ะ>้องเปิดอาบหน้ง <c oughs> ดีกว่านี่ <c oughs> มันชอบนอนอาบเองอืม <c oughs> ตัวแซ่บๆผมแม่เป็นร้อง แฉบไ่ได้ข้างคนะ้างเลยนะค้างแ้งเก๋ประโยเ็นเข็นบดแฉบยิ่มิตรลีพ่อแม่เนาะตัทวดนี่โอ้พอดีำ่ำโอ้พอดีจะได้เก็บพอดีตดำตัวเองปลูกเองจะเลือกได้นะ มูผทอกจะกัดเนื้อทอกเป็นแซ่บกู้ิงเล็องบเล็ตามเพช ในน้ำหมักจะกินปลาเนี่ยปลานิ่นปลานิ่นเนี่ยกับปลาอันนี้นี่ยปลาทูอันตื่นกับปลหมักตัวนี้น้ำหมักปลาทูนหน่อยปลาทูใหญ่น้ำหมักเึ้นบ่อนี่หมักแต่อย่างเดียวนี่ปลาเนี่ยับปลาทะเลดกันตื่นแต่พวกหมักปลาหมัก อาหารทะเลเป็นหอยเป็นยังก็ยังหม,ม,มักกระดองเจี๊บเป็นยังกุกกับหม,มักปูกับหมักนะหรทะเลกับหมักแต่ปลาเดียวนี่ยแหละอันเดืเน่นกุบคนปปกินนะหอยกับหอยสเตอร์ยังแบบหอยสเตอร์หอยคอแหลกแต่ยังกิน ่าพี่เราหอยก็แดงมันคือหอยอันนั้นนะมันคือหอยอั่ากีมุนเนาะของคอยโคแดมภาษาอังกฤษอยู่นระเบมาลายอยู่ไก่ดรงงานจังหอยสตือหอย Cô đem mình à Cô cho khai Đông ngàn cho cháu khai, Cái đô ngàn của Bù nhỏ này cái nọ ạ đẹp rồi โอเคปิดเครื่องกอดิเกือบเบอโตนี่พี่น้องปลาทูมักกระยานเดียวนั่และอ้าวอยู่ดีมีแห้งนอนรับพนดีพี่น้องโกมันดำด้วยโอเค